เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่กับเกม บทฟ5 และคลิปในวันนี้ก็ตามหน้าปกเราจะมาขับยานเกราะญี่ปุ่นกัน ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยขับไปแล้วในรุ่นของเวอร์ชัน Type 3 กับ Type 5 เป็นเวอร์ชันเก๊ในคราวนี้ครับของจริงของแท้ไม่มีเก๊แน่นอน เพราะเราจะเอา Type 97 ของเราเนี่ยไปใช้กับปืน 57 มิลลิเมตรซึ่งเป็นปืน standard ของรถถังคันนี้เลยนะฮะ บอกเลยว่ามันต้องวินนาศสันตโลแน่ๆเลยนะครับหมายถึงเราเนี่ยแหละ เพราะเราจะสู้พวกเชอร์แมนปืน 7576 ไม่ค่อยไหวนั่นเองนะครับผม แต่เราก็จะเล่นนะครับ มันคือความท้าทายอย่างหนึ่ง อย่ารอช้าคุณผู้ชมเราไปอัปเกรดยานเกราะเราดีกว่านะครับสำหรับในวันนี้เราจะเป็น light tank อัพ spotting scope เวลาเจอพวกศัตรูจะได้สามารถ spot ไว้ได้ อันที่ 2 ต่อมาครับ เพิ่มเขี้ยวเล็บให้กับพลขับมือ 2 หน่อย อัปเกรดปืนจากปืนกลกลายเป็นปืนใหญ่ 37 มิลลิเมตรและก็ต่อมานะครับนี่เลย ไม้ตายของเรากระสุนเจาะเกราะนะครับแม้จะบรรจุน้อยแต่ก็พอยิงได้ อันที่ 4 เพิ่มความทนทานให้กับตีนขับเราลงไปนะครับ แล้วก็อันที่ 5 ต่อมา นี่คือหัวใจเลยนะครับ ป้อมเราจะหมุนได้ไวขึ้น เอาไว้ปกป้องตัวเองจากการเจอลุมของพวกทหารราบนั่นเอง มันชอบเอาไม้เสียบผีเนี่ยมาจิ้มเรานะครับ มันโรคจิต เราอัพนี่แก้ทางมันได้นะ สุดท้ายก็คือเครื่องยนต์เรานะครับจะมีความทนทานมากขึ้น เราก็อัปเกรดปรับลงไป Reinforced Engine ถ้าเครื่องยนต์เสียเนี่ยเราก็เหมือนตายทั้งเป็นใช่ไหมครับ ดังนั้นอัพกันไว้ก่อนดีกว่า เอาล่ะคุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือการอัปเกรด Type 97 ของผมนะฮะ ไปคุณผู้ชมครับ ไปทำสงครามกันเลย มา เอาล่ะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราเข้าสู่สมรภูมิกันแล้วนะครับผม ซึ่งนี่คือด่าน Pacific Storm นะครับ เล่นยานเกราะญี่ปุ่นเนี่ยมันมีให้เล่นแค่ไม่กี่ด่านหรอกนะครับ และนี่คือหนึ่งในนั้นนะก็ตอนนี้นะครับเรามีพื้นที่กันแค่ 3 พื้นที่เกมเพิ่งเริ่มต้นขึ้นด้วยนะครับ แต่ล่าสุดเหมือนกับว่าเรากำลังจะได้จุด เอ๊ะ C ใช่ไหมเนี่ย ใช่วะครับ แจ๋วเลย โอ้โห มี อะไรเนี่ย platoon นาซีนะครับ อันดับ 1 ฝ่ายศัตรูฆ่าไป 17 แล้ว โอ้โหโคตรสุดพลขับมือ 2 เราเข้าตำแหน่งแล้วฮะ เดี๋ยวมาถึงก็ใช้ปืนใหญ่ยิงขู่ไป 2 ทีแล้วก็ออกจากยานเกราะเราไปนะครับ นายทำไปเพื่ออะไรเนี่ย ไม่อยู่ต่อเราจะได้ คิวเยอะๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวมันจะไปพื้นที่ดีแล้วกัน เพราะว่าดีนี่คือตรงกลางของสมรภูมินี้เลยนะครับ มีบางอย่างยิงอัดกันตุ้มตามว่ะทางฝั่งซ้ายเราเจอยานเกราะศัตรูครับ ผมบรรจุกระสุนเจาะเกราะไปก่อน นั่นเป็นเชอร์แมนฮะคุณผู้ชม โอ้โห 19 damage อย่างเบา 33 damage แล้วครับ และเรียบร้อยครับ เชอร์แมนเจอศูนย์เจาะเกราะเรายิงแตกตายไปนะครับ นี่คือ first blood สำหรับเราก็ได้ แต่ยังเลยครับ สงครามมันยังไม่จบง่ายๆเพียงแค่นี้ มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง ทางซ้ายมือมีบางอย่างยิงกราดเข้ามาเปล่า ชัดเจนเลย แต่ไม่ใช่หมอนี่ผมเห็นมันแสงปืนใหญ่ ใช่เลยว่ะคุณผู้ชม มันคือยานเกราะครับ โอ้โห ตำแหน่งมันดีมาก ทหารราบตายกระสุนเจาะเกราะบรรจุรอไว้เลย ได้ค่าแน่ๆแหละได้ค่าแน่ๆแหละ มันพยายามมันหนีออกจากสมรภูมิไปคุณผู้ชมครับ ไปข้างหลังนู่นละ ผมยิงไม่โดนเนี่ยต้องตามไปล่ามัน ที่เรารู้อะกระสุนเจาะเกราะต้องบรรจุรอไว้ก่อน ทางขวาเพื่อนทางขวา ระวังขวาด้วย อ่าฮะ ล่าสุดทางขวามือเราก็ยานเกราะเหมือนกันชัดเจนเลยครับนี่เลย41 damage มี hack ด้วยคุณผู้ชมครับเมื่อกี้นี่ไง hack โอ้โหยิง hack ไม่ทัน วิ่งโคตรไว เฮ้ย ไอ้นาซีใช่หรือเปล่าเนี่ย Armor Hit เดี๋ยวนะโอ้ยคุณผู้ชมผมยิง HAK และ HAK มันตายครับสถานะ HAK เนี่ยมันไม่ใช่ฮิตธรรมดาแต่เป็น Armor Hit นั่นแปลว่าตัว HAK มันใช้เกราะเว้ย โอ้โหโคตรโคตรโคตรเลว เลวจัดๆเลยเนี่ย ไม่ได้การแล้วถอยก่อนดีกว่า มันอยู่ไม่ได้แล้วคุณผู้ชมผมว่าแฮกมันต้องมาแก้แค้นเราแน่เลยว่ะ ตอนนี้กระสุนเจาะเกราะเหลือ5นัดครับแล้วก็เลือดเหลือแค่75ผมต้องถอยก่อน โห ผมไม่ได้ตาฝาดไปคนเดียวใช่ไหมคุณผู้ชมเห็นเหมือนผมใช่หรือเปล่าครับว่าเมื่อกี้มันมีอะไรอ่ะ มันเป็นชุดลายพรางด้วยนะ แต่เมื่อกี้ผมดูชื่อไม่ทันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไว้มีโอกาสค่อยคาดใหม่แล้วกันผมจะอยู่ต่อ คือแฮกเนี่ยมันจะไม่สามารถทำอะไรกับยานเกาะเราได้นะครับมันมาข้างหน้าเห็นปะทางขวาวิ่งไปแล้ว โหมันโคตรไวเลย เราแวงขวาเนี่ย ถ้าพี่แกเป็นคัสเอสเซามันอาจจะผมเจอมันแล้วคุณผู้ชมครับ ใช่ปะวะ อ๋อนี่ไม่ใช่ฮะนี่เป็นแค่คนธรรมดา อันตรายมาก บุกเคลื่อนทับได้ มีปืนต่อต้านอะไรยิงมาวะน่ะ20 damage Fire โอ้เฮ้ย What the fuck ไม่ได้ตายแค่ผมคนเดียวมั้งเนี่ยนี่ตายทั้ง map เลยนี่หว่าสกอร์ขาวเพิ่งขึ้นเลยครับโอ้โห ฟังก์ชัน hack นี่มัน high-end ถึงขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยคือเวอร์ชันเกมปกติเนี่ยจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับต่อให้มีแอดมินหรือ GM เกมเข้ามาดูแลเนี่ยก็จะไม่มีอาการทำแบบนี้หรอกฮะนี่แหละ hack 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 ชัวร์เลย โอ้โหเกมมันไปไกลถึงขนาดที่ hack สามารถ reset ห้องได้เลยวะเนี่ย โอ้ยานเกาะผมก็ระเบิดตามสภาพไปครับไม่มีคนขับ โอ้โห โคตรสุด ถามว่าเราควรอยู่ต่อไหมแบบนี้ เอาจริงมันก็ไม่ควรอยู่แล้วนะครับเพราะแฮกมาเรื่อยๆเลยเห็นชื่อไหมฮะด้านขวามือบนอันดับ1 2 3ฝ่ายมันแฮก 100% ครับอันดับ19ฝ่ายมันตาย38ใครไปฆ่ามัน38ตัววะเนี่ยเนี่ยจะเป็นต้นตอของการ reset ห้องเมื่อกี้ก็ได้นะโอ้โหสมเป็นนาซีจริงๆวิบากกรรมในการเล่นห้อง Official ก็เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นห้อง Community บ้างนะฮะสำหรับด่าน Pacific Storm ไม่มีใคร create ห้องไว้เลยนะ โอเคก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มด่านแล้วกันนะครับเป็น Wake Island อ่ะมีไหม Wake Island ในคอมมูก็ไม่มีนะครับอิโวจิมะว่าไงอิโวจิมะโอ้โหคนเล่นแบบ กระจึงหนึ่งไงนะฮะเดี๋ยวเป็นโซโลมอนหน่อยเป็นไงโซโลมอนคอมมูไม่มีเลยนะครับถ้าปรับเป็นอทั้งหมดเลยดีกว่าเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของไดนั่นแหละครับโอ้โหคุณผู้ชมลำบากนะในการทำคลิปนี้แต่ก็จะสู้ต่อไปครับ <laughs> หาห้องแป๊บในตอนนี้ครับเราเจอห้องใหม่แล้วแล้วก็ด้านหน้าเจอเชอร์แมนว่ะฮะกระสุนเจาะเกราะบรรจุพร้อมเตรียมตัวและยิง เรียบร้อยครับเชอร์แมนระเบิดกลายเป็นไฟไปเลย ห้องนี้เนี่ยก็มี hack เช่นเคยเลยครับจะเป็นฝ่ายศัตรูนะอันดับหนึ่งฝ่ายเขาฆ่า23ตัวแล้วนะฮะบ้าบอชะมัดมีปืนใหญ่ยิงอัดเราเข้ามา ตายซะแล้วก็ยานเกาะนี่หว่า โอ้โหฐานราบอื้อเลยครับ เยอะมากเยอะเกินไปแล้วอ่ะ เยอะแบบนี้ไม่ดีแน่มีการบันไซเกิดขึ้นหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ ทางซ้ายเพื่อนทางซ้าย โอ้โหพี่แกจะหวดกับเราครับแต่ควันดำมันขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้ว สาหัสเอ้ามาเจอเครื่องบินที่ระเบิดตายไปก่อนคุณผู้ชม <laughs> โอ้โห โอ้โห ทหารศัตรูเยอะมากนะ ช่วยข้าหน่อยเว้ย ฉันคนเดียวน่าจะเอาไม่อยู่นะสภาพนี้ double kill เราออกให้ห่างจากพื้นที่ได้ก่อนดีกว่าดีไหมคุณผู้ชม เพราะว่าอยู่ต่อเนี่ยไม่น่าส่งผลดีเลยนะครับ แต่ใจผมไม่อยากอยู่นะผมอยากสู้ กับผองเพื่อนเพื่อน request ให้ไปจุดดีนะครับแต่แป๊บหนึ่งกระสุนเจาะเกราะจะหมด ของดีใกล้หมด แหมปืนใหญ่เราเป็นไงเพื่อนใช้เต็มเลยครับ ตรึงจุดไว้ก่อนสหาย ปืนใหญ่ข้างหน้า ระเบิดตายไปซะ ยิงเป็นคิวยิงเป็นคิว เจอห้องนี้ก็โอเคหน่อยครับทางขวามือมีคนมา ข้างหน้าก็มี ตาย เห็นหัวครับแวบๆ ทุกดอกก็ยิงการตีความโอ้รถถังจมน้ำเลยว่ะ มันตาดีไปเห็นเราตรงนี้เฉย ดีนะเฮ้ยคน มีการนอนเนียน <laughs> คิดว่าเราไม่เห็นนั่นน่ะ คุณผู้ชมว่าเครื่องบินมันจะบินย้ำผมไหม ถ้ามันบินย้ำเราเมื่อไหร่นี่คือเราซวยโคตรเลยนะ จุดนี้ภาวนาให้ ใช่ครับมันบินย้ำเราแต่มันก็พลาดเป้า ระวังนะเพื่อน มันยังไม่ตายเลยอะ เฮ้ย สาหัสแล้วว่ะ อ๋อจากไหนวะเนี่ย เจอตัวแล้วจนได้ เราไม่มีซ่อมฉุกเฉินด้วยนะครับต้องกด X ซ่อมอย่างเดียว และการซ่อมก็เสร็จสมบูรณ์ ตรึงจุด คำสั่งขอคำสั่งด้วยครับ พื้นที่ E มีแค่เราอยู่คนเดียวเองอะ โอเคคุณผู้ชมบอกแล้วว่ามันต้องวินาศสันตโลแน่ๆในคลิปนี้ แต่เราเป็น light tank ครับการฆ่าทหารราบเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอยู่แล้ว มีคนนั่นน่ะ ตาย เพื่อนนายเจอใครสามารถระบุได้หรือเปล่า จากในบ้านแน่ๆเลยคุณผู้ชมครับ ป้อมผมเจ๊งเลยทีเดียวเชียว ตายซะ และแล้วจุด E ด้วยการมาของเราครับเราก็สามารถยึดได้ พลขับมือหนึ่งมือสอง OP จริงๆโว้ของเติมครบ เอาละครับภารกิจต่อไปคือการไปพื้นที่ B กับ D ฮะ สงสัยต้องฝ่าวะ กายกรรมรอบนี้จะรอดหรือเปล่า เฮ้ยเรากายกรรมรอดเฉยเลยว่ะครับข้างหน้ามีคน เดี๋ยวมีเสียงผิดปกติเกิดขึ้นในสควอตเรา มีคนส่งเสียงอะไรบางอย่าง <laughs> ล่าเชอร์แมนกันดีกว่า ทหารราบทางซ้าย เสียงฝีเท้าเหยียบน้ำมาเลยนะครับเมื่อกี้ ระแวงซ้ายมาก เชอร์แมนเชอร์แมนเชอร์แมน เชอร์แมนมันหายไปแล้วอ่ะอ๋อ spot ได้สวยงามมากเลยครับเพื่อนพ้องเราเห็นตำแหน่งของมันแล้ว และนี่คือเชอร์แมน <laughs> โอ้ผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซานอีกหนึ่งเชอร์แมน ตายเชอร์แมนตาย เป็นไงครับเราโหดปะเรานี่มันโคตรโหดกระโดดยิง รถถังกระโดดยิงได้บอไม่ได้นะ ขวาเคลียร์เป้าทหาร มันจะเคลียร์อยู่ ไม่มีใครเข้าจุดดีเลยนะครับ ทำไมเป็นเช่นนั้นน่ะ ถ้าไม่มีใครเข้าเราก็เข้าไปเองเลยละกัน อย่าบอกนะว่าตรง smoke น่ะ ใช่ครับมีคนอยู่ double <laughs> ตายเลย เชอร์แมนมีคนใช้แล้วนะครับ โอ้ จากข้างหลังเหรอ เหลือแค่พื้นที่ B พื้นที่เดียวครับในการสู้กับศัตรูครั้งนี้เช็คสกอร์ล่าสุดดีกว่าครับ28ตาย0คุณผู้ชมนะฮะเป็นไงล่ะ บอกแล้วว่า light tank เนี่ยมันสนุกนะฮะ แต่แค่มาสู้กับยานเกราะยากเฉย โอ้โหผมเจอเชอร์แมนอยู่ตรงจุด A คุณผู้ชมมันไม่สามารถมาได้เมื่อกี้เห็นเงาลางๆและพี่แกก็ไม่ยอมขยับไปไหนด้วยนะครับ 46 damage 60 damage และ เรียบร้อย <laughs> โอ้โอ้โอ้ เอาตกใจเพื่อนพ้องเพื่อนยิงใส่กันเอง ด้านหน้ามีน้ำน้ำนี้เอาจริงผมไม่กล้ากายกรรมเลยว่ะ กลัวจะระเบิดนะฮะ มันต้องมีคนฝ่าไปก่อนอะ A กับ B A กับ B เพื่อน นายใจพอป่ะวะ ถ้านายใจพอนายลองฝ่าไปดิ เพื่อนไม่ใจเลยวะ มันน้ำมันลึกนะเนี่ยคุณผู้ชมเราไปไม่ได้เว้ย ผมเคยลองแล้วใน live stream ซึ่งเราจมบ่อยมากกับจุดๆนี้นะฮะ เราจะไม่เสี่ยงไปแล้วกัน งั้นอีกทางหนึ่งคือต้องไปทางขวาทางขวาของ B อ่ะมันจะมีเส้นทางสำหรับยานเกาะเราไปได้ครับ คุณผู้ชมเห็นร่องรอยนี่ไหมฮะร่องรอยนี้สามารถผ่านได้นะครับ ชัวร์ 100% ทหารราบเหรออื้อเลย เคลื่อนที่ได้อ๋อเครื่องยนต์มีปัญหาหรือเปล่าป้อมปราการมีปัญหาไม้เสียบผี มาเล่นงานที่ป้อมเราก่อนเลยนะครับข้างหน้าเวเดย นี่มันยกพลขึ้นบกเวอร์ชันรถถังญี่ปุ่น แต่เราก็ฟันฝ่ามาได้เลยครับ ทุกศพที่เกิดขึ้นมาจากฝีมือเราคนเดียวล้วนเลยคุณผู้ชม ตอนนี้ติดขาบเสียหายหนักตัวป้อมปราการก็เสียหายหนักครับ เสียดายที่เราไม่มีการซ่อมฉับพลันเกิดขึ้นได้เนื่องจากใช้ไปแล้วนะครับเลยต้องกด X ซ่อมไปก่อน ในควันแบบนี้ศัตรูน่าจะมองไม่เห็นเรา เรายังต้องการพลขับมือสองอยู่ด้านทหาร มีใครจะอาสาบ้าง ถ้าไม่มีแล้วก็ ต้องฝ่าแล้วล่ะครับ จูโจม ลุยเข้าไป มาวะทางซ้ายมีคนนะครับมันนอนอยู่มันคิดว่าเราไม่เห็นแต่ผมขอเติมก่อนผมก็ยิงมัน <laughs> มัน ไอ้นี่ไง ถ้าเป็นเนียนๆมองไม่เห็นไปก่อนนะครับ ระวังหลังนะทหาร เราเสียจุดที่สะพายไปแล้วข้างหลังมีคนด้วยไม้เสียผีไม้เสียผีไม้เสียผีตายฮะ ปืนไฟ พี่แกคิดว่าพี่แกเล่นเกม Man of War Assault Squad 2 อยู่ละมั้งครับมันก็เลยปืนไฟมายิงใส่ยานเกาะแบบนี้ผมคิดว่ายิงปุ๊บตายปั๊บแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่นี่มันบอทฟอร์ไฟน้อง light tank สมรรถนะเป็นเยี่ยมตราบใดที่ป้อมยังไม่เสียหายเนี่ยเราก็สามารถอยู่ยาวๆได้ครับแต่ตอนนี้ผมเริ่มเป้าสายตาแล้วอะ มันคงจะมาลุมเรา แน่ๆแหละคุณผู้ชม บาซูก้า ทางออกเดียวครับ คือออกจากที่นี่ <laughs> เราคงอยู่โอ้ต่อยากแล้ว เลือดเหลือแค่4เองคุณผู้ชมฮะพลขับมือ2ผมพยายามใช้ปืนยิงสกัดให้ไฟไหม้วะ รอดยาก แต่ก็พอรอดได้เราคงออกห่างจากระยะการยิงมันแล้วนะครับเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบตายแล้วพลขับมือ2ผมลงไปเลยอ่ะอ๋อลงไปซ่อมเดี๋ยวจะคุ้มกันการซ่อมครั้งนี้ให้มีคนพยายามยิงนายอยู่เหมือนกันนั่นน่ะเรียบร้อยครับพลขับมือ2ผมตายไปแล้วครับ โถเพื่อน มัน sniper ดิมันส่องอะไรอยู่อ่ะขอโทษทีต้องหนีก่อน โอ้โหทางซ้ายมือเรานี่อิจฉาสะเทินน้ำมาเทินบกจริงๆครับมาลอยน้ำไปฆ่าศัตรูได้เลยวะแต่เรายังคงต้องอยู่ตรงนี้ไปก่อนครับเลือด19แล้วขึ้นมาเป็น50นะครับพลขับมาเกิดกับเราพลขับมือ2ดีมากพวกเกิดปุ๊บซ่อมปั๊บโอ้โหหน้าที่นายนี่มันน่าถือจริงๆว่ะ ขนาดตายแล้วนะครับเกิดใหม่ยังมาซ่อมให้เราอ่ะโอ้โหชอบเลย <laughs> เอาล่ะอีก90แต้มครับเกมก็จบลงแล้วน่าจะจบลงด้วยชัยชนะของเรานะครับเพราะว่าฝ่ายเราเนี่ยดุดันกว่ายังไงล่ะแฮกเกอร์ฝ่ายเขาเหมือนจะมีฟังก์ชันแค่ล็อกหูอย่างเดียวคุณผู้ชมครับอย่างอื่นนี่น่าจะไม่มีอย่างเช่นพวกวิ่งหรือ reset ห้องแบบเมื่อกี้นี่ที่เราเจอมานะฮะ <laughs> แบบนั้นยากจริงยากมากในการเอาชนะได้นะฮะคือพี่แก ถ้าสู้เราไม่ได้เนี่ยอาจจะ reset ห้องหนีไปเลยแบบนี้ไงเชอร์แมนว้าเวนไอ้อะไรวะ เชอร์แมนมัน2คันสะพาน1และทางซ้าย1 37เลือดเองครับผม หนักมากแต่เชอร์แมนก็บาดเจ็บโคตรโคกเลย จากฟากฟ้า โอเคครับคุณผู้ชมก็จบลงแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ light tank ของเราเป็นเช่นไรกันบ้างครับในวันนี้มันไหม light tank เรามันยิงสนุกนะครับแต่ก็อย่างที่เห็นแหละปืนเราอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับเมื่อเทียบกับปืนอย่าง Type 5กับ Type 3แต่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งครับในการแต่งยานเกราะให้เล่นแล้วสนุกนะครับผมเราได้สังหารศัตรูไปทั้งหมดนั้น45ตัวนะครับและเอาล่ะคุณผู้ชมครับถ้าชอบในยานเกราะคันนี้ก็ลองไปเล่นกันดูได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าชอบในเกมนี้ยังไงฝากกด Subscribe ติดตามไว้หน่อยละกันนะครับจะได้ไม่พลาดสงครามครั้งต่อไปในคราวหน้ามีอะไรมาใหม่ก็ต้องรอดูด้วยกันนะครับแต่ในคราวนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่สงครามต่อไปครับขอบคุณที่แวะกันเข้ามาดูนะฮะ